สวัสดีครับ ในคลิปที่แล้วผมอธิบายถึง ข้อแตกต่างระหว่าง น้ำตาลโมเลกุลเดี่ยว กลูโคส ฟรุกโตส แล้วก็กาแลคโตส ในรูปแบบของ Fischer projection แต่พี่น้องบางคนอาจจะเคยเห็นน้ำตาลในอีกรูปแบบหนึ่งก็คือ Haworth projection เป็นวงปิดหกเหลี่ยมแบบนี้ โอเค ทำไมน้ำตาลโมเลกุลเดี่ยวต้องมี 2 รูปแบบ Fischer projection กับ Haworth projection อย่างแรกนะครับ Fischer projection มันมีประโยชน์ในการศึกษาโครงสร้างโมเลกุล ก็เพราะว่ามันสามารถเห็น หมู่ฟังก์ชัน ได้อย่างเรียบง่าย ในขณะที่ Haworth projection จะมีความ เสมือนจริงมากกว่า ก็เพราะกลูโคส กับน้ำตาลโมเลกุลเดี่ยวอื่นๆ ในความเป็นจริงแล้ว จะอยู่ในรูปแบบของ Haworth projection ไม่ใช่ Fischer projection ก็เพราะ Haworth projection มีความเสถียรด้านพลังงานและ thermodynamics มากกว่า สำหรับข้อแตกต่าง ระหว่าง Fischer projection กับ Haworth projection อย่างแรกกับ Fischer projection เป็นวงเปิด ขณะที่ Haworth projection เป็นวงปิด How to นับคาร์บอน หาหมู่ aldehyde บน Fischer projection aldehyde คือสีชมพู และใน Haworth projection คาร์บอนที่เคยเป็น aldehyde ใน Fischer projection จะถูกเรียกว่า anomeric carbon เป็นคาร์บอนที่มี ออกซิเจนจับอยู่ 2 ตัว หลังจากนั้น นับ สำหรับทิศของหมู่ไฮดรอกซิลกับไฮโดรเจนบนแต่ละคาร์บอนนะครับ ให้จำไว้ว่า ซ้าย ให้จำว่า ซ้าย same หมายความว่าไฮดรอกซิล ที่อยู่ด้านซ้ายมือบน Fischer projection จะอยู่ทิศเดียว หรือว่าทิศ same กับคาร์บอนที่ 6 บน Haworth projection ครับ โอเคครับสวัสดีครับ นี่คือสิ่งที่ไอติมอาจหมายถึง ตรงนี้หมู่ไฮดรอกซิล ที่อยู่ด้านขวาบน Fischer projection มันจะไม่ same ก็เพราะซ้าย same ดังนั้นมันก็ต้อง อยู่ทิศตรงกันข้ามกับคาร์บอนที่ 6 ตรงนี้ ถ้าเรามาเชื่อมดู ก็คือตรงนี้มันก็จะอยู่คนละทิศกับคาร์บอนที่ 6 แต่ถ้าเป็น ซ้ายนะครับ อย่างเช่นคาร์บอนที่3ไฮดรอกซิลบนคาร์บอนที่ 3 ตัวนี้ มันอยู่ด้านซ้าย มันจะ same ดังนั้นมันก็ต้องอยู่ทิศเดียว กับคาร์บอนที่ 6 บน Fischer projection คาร์บอนที่ 6 อยู่ตรงนี้ คาร์บอนหมู่ไฮดรอกซิลบนคาร์บอนที่ 3 คาร์บอนที่ 1 คาร์บอนที่ 2 คาร์บอนที่ 3 ตรงนี้ ก็ดังรูป มันจะอยู่ทิศเดียวกับ คาร์บอนที่ 6 ครับ เราดูคาร์บอนเสร็จ เราดู หมู่ไฮดรอกซิลเสร็จ คราวนี้เรามาดูหมู่ประจำของน้ำตาล หมู่คาร์บอนิลกันครับ อันนี้เป็น กลูโคสนะครับ ดังนั้นหมู่คาร์บอนิลของมันจะเป็นแอลดีไฮด์ ซึ่งแอลดีไฮด์อยู่บนคาร์บอนที่ 1 บน Fischer projection ดังนั้นมันก็ควรอยู่บนคาร์บอนที่ 1 เช่นกันใน Haworth projection เอ๊ะ หมู่แอลดีไฮด์หายไปไหนเนี่ย จะเชื่อผมไหมครับ ถ้าผมพูดว่าจริงๆแล้วไฮดรอกซิลตรงนี้ คือออกซิเจนเดียวกับหมู่แอลดีไฮด์ตรงนี้ นี่เป็นผลจากการปิดวงจาก Fischer projection ไป Haworth projection นะครับ เพราะว่าการปิดวงต้องใช้ปฏิกิริยาระหว่างหมู่แอลดีไฮด์กับหมู่ไฮดรอกซิลครับ ซึ่งเราจะมาดูกันว่าการปิดวงเกิดขึ้นได้อย่างไร สำหรับกระบวนการปิดวงของกลูโคสจาก Fischer projection ไป Haworth projection จะมี 4 ขั้นตอนโดยหลักครับ โดยขั้นตอนที่ 1 ออกซิเจนของหมู่ไฮดรอกซิลบนคาร์บอนที่ 5 จะเกิดปฏิกิริยาและสร้างพันธะกับ คาร์บอนบนหมู่คาร์บอนิลครับ พอออกซิเจนอะตอมนี้มีความเป็นลบ มันก็จะสร้างพันธะ กับ คาร์บอนตัวนี้ที่มีความเป็นบวกจาก ออกซิเจน double bond ซึ่งดึงอิเล็กตรอน ออกจากสนามอิเล็กตรอนของคาร์บอน ใน 2 ขั้นตอนต่อไป ก็จะเป็นการสลายพันธะทั้งคู่ ในการสลายพันธะแรกก็จะเกิดโดย อะตอมออกซิเจนตัวนี้ ซึ่งกำลังทำพันธะคู่กับ คาร์บอน พยายามดึงอิเล็กตรอนออกจากคาร์บอนอยู่แล้ว และในที่สุดมันก็สำเร็จ และดึงอิเล็กตรอน 2 ตัวจากคาร์บอน ทำให้อะตอมนี้มีประจุเป็นลบ และพันธะที่ 2 ที่จะสลายก็คือพันธะ ระหว่างออกซิเจนกับไฮโดรเจนบนไฮดรอกซิลของคาร์บอนที่ 5 ออกซิเจนตัวนี้ซึ่งเป็นบวกจากการทำพันธะกับคาร์บอนของหมู่คาร์บอนิล ก็จะตรึงอิเล็กตรอนออกจาก อะตอมไฮโดรเจนครับ ทำให้อะตอมไฮโดรเจนนี้เป็นบวก และในขั้นตอนสุดท้ายไอออนไฮโดรเจนนี้ก็จะพบกับประจุลบที่เป็นออกซิเจนและสร้างพันธะกับมัน คุณสมบัติพิเศษที่เกิดจากการ cyclization ของน้ำตาลโมเลกุลเดี่ยวจาก Fischer projection ไป Haworth projection ก็คือการเกิดไอโซเมอร์อีก 2 แบบย่อยจาก Fischer projection ของกลูโคสโมเลกุลเดี่ยว สามารถทำให้เกิดไอโซเมอร์ 2 แบบได้ เรียกว่าอัลฟากับเบต้ากลูโคสนี่เป็นเหตุจาก anomeric carbon ซึ่งก็คือคาร์บอนที่ 1 และก็คือคาร์บอนของหมู่คาร์บอนิล เมื่อเกิดการปิดวงมันเกิดพันธะใหม่ขึ้น ทำให้คาร์บอนตัวนี้ครบ 4 แขน เมื่อมันครบ 4 พันธะ แล้วแต่ละพันธะมันเชื่อมกับกลุ่มอะตอมที่ไม่เหมือนกัน คาร์บอนนี้จะถูกเรียกว่า คาร์บอนแห่งจุดอาสมาตหรือว่า chiral carbon ซึ่งคุณสมบัติของ chiral carbon คือการกำเนิดของ 2 ไอโซเมอร์ ซึ่งแต่ละไอโซเมอร์ มันจะเกิดจากการจัดเรียงแขนที่ยื่นออกมาจาก chiral carbon ที่ไม่เหมือนกัน น้ำตาลทั้งสองโมเลกุลนี้เป็นน้ำตาลกลูโคสแต่แตกต่างกันที่ anomeric carbon ตรงนี้ ในภาพแรกหมู่ไฮดรอกซิลของ anomeric carbon กำลังชี้ในทิศตรงกันข้ามกับคาร์บอนที่ 6 เราเรียกโครงสร้างนี้ว่า อัลฟาและสำหรับรูปที่ 2 หมู่ไฮดรอกซิลของ anomeric carbon ชี้ในทิศทางเดียวกับคาร์บอนที่ 6 เราจะเรียกโครงสร้างนี้ว่าเบต้า หลักการจำง่ายๆนะครับ ก็คืออัลฟาเป็นหมาป่าโดดเดี่ยว เดียวดาย ใจร้ายจะอยู่คนเดียวตลอดเวลา ไฮดรอกซิลของคาร์บอนที่ 1 ก็จะอยู่ในทิศตรงกันข้าม ห่างออกจากคาร์บอนที่ 6 และตรงกันข้ามก็เป็นจริงสำหรับเบต้า